Foru นิยายเสียงสถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy มหานวดารา นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ ยี่สิบสาม นางมารร้าย สถานที่เทวสถานกลางเมืองฮาร์โมเนีย ลิเดียกระวนกระวายรอจนหลังอาหารเย็น เมื่อหลอกถามเวสต้ากับแคซิโอเปียระหว่างรับประทานอาหารร่วมกันจนได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว สาวอกโตก็ฉวยโอกาสตอนป้ากับหลานไปสวดมนต์ ย่องออกมาที่สวนผลไม้หลังวิหารตามลำพัง ลิเดียไม่สนใจดอกไม้บานสะพรั่ง หรือผลไม้อื่นใดในสวน ต้นสิเนหะเท่านั้นคือเป้าหมายที่นางค้นหา พอเห็นต้นไม้แห้งเฉาตายซากแต่ออกผลเต็มต้น ขึ้นอยู่โดดเดี่ยวในมุมลับตาผู้คน ลิเดียก็เดาออกทันทีว่ามันคือต้นสิเนหะ สาวอกโตเอื้อมมือจะเด็ดผลสุกผลหนึ่งมากิน ให้ตัวเองต้องคำสาปองค์ชายใหญ่จะได้ตกเป็นทาสมายอมสยบอยู่แทบเท้านาง หยุดนะ เจ้าคิดจะทำอะไร เวต้าเอตโรลั่น รีบวิ่งเข้าไปกางมือขวางไม่ให้ว่าที่ลูกสะใภ้เข้าใกล้ต้นไม้ต้องคำสาป ข้าก็แค่จะกินผลไม้ จะเอะอะโวยวายทำไม ลิเดียแซงทำเป็นเหลอหลา ทั้งที่รู้สึกขัดใจเป็นกำลัง ผลไม้อื่นก็เยอะแยะเต็มสวน ทำไมต้องเจาะจง จะกินต้นนี้ มันบังเอิญ หรือเจ้าจงใจกันแน่ เวสตาดักคออย่างรู้ทัน นางแคสซี่นั่นคงบอกอะไรท่านใช่ไหม ท่านถึงระแวงสงสัยตามจับผิดข้าเยี่ยงนี้ ลิเดียรู้ตัวว่าแผนแตกก็ออกแนวตีรวน และนางก็กล่าวไม่ผิด เจ้าแอบฟังพวกข้าคุยกันใช่ไหม ถึงระแคะระคายความลับของต้นไม้นี้ ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดี แทนที่จะถอยห่างกลับโดดใส่ เจ้าไม่มีจิตสำนึกเลยหรือไง เวสตาตอบกลับแบบไม่เลี้ยง ในเมื่อรู้แล้วว่าข้าต้องการอะไร ก็รีบปลีกไปอย่าขวางทาง ยังไงวันนี้ข้าก็ต้องกินผลสิเนหะให้ได้ ลิเดียเผยธาตุแท้ออกมาแล้วผลักแม่ของว่าที่สามีกระเด็นไป เวสตาชักเดือด หันไปถอนต้นสิเนหะมากระทืบทิ้งทันทีเพื่อตัดปัญหา พอกันที ไอ้ต้นไม้ปีศาจสร้างแต่ความเดือดร้อนข้าสุดจะทนแล้ว นี่แน่นี่แน่ อย่าอยู่ให้รกสวนเลยฮึ่ม นางตื้อไปด่าไปด้วยฤทธิโทสะ จนทั้งต้นทั้งผลและทุกส่วนของต้นสิเนหะแหลกเหลวจมธรณี ลิเดียร้องห้ามเสียงหลง พยายามเข้าไปยื้อแย่งสิ่งที่ต้องการแต่ไม่สำเร็จ ความหวังที่ตั้งใจแหลกสลายไปต่อหน้าต่อตา แคซิโอเปียได้ยินเสียงทั้งสองคนทะเลาะกันก็ออกมาดู เห็นท่านป้ากำลังโค่นต้นสิเนหะทิ้งต่อหน้าลิเดีย ก็ยิ้มแป้นรีบเข้าไปร่วมวง ลิเดียแค้นสุดขีด ไม่สนใจใครหรืออะไรทั้งนั้น นางชักมีดปลายแหลมออกมาจ้วงแทงเวสต้าเต็มเหนียว พร้อมกับคำรามเสียงดุดัน นี่แน่อีแกเหนียงยาน เสือกมาขวางทางกู เวสต้าถูกแทงทะลุอกเลือดพุ่งกระฉูดออกมาแดงฉาน นางร้องออกมาได้คำเดียวก่อนล้มฟาดขาดใจตายคาที่ แคซิโอเปียร้องไห้โฮถลาเข้าไปกอดร่างไร้วิญญาณบนพื้น แล้วเงยหน้าต่อว่านางคาดกระกรทั้งน้ำตา ทำไมเจ้าอำมหิตเยี่ยงนี้ นางเป็นมารดาของคนรักเจ้านะ ที่ข้าต้องทำเยี่ยงนี้ก็เพราะเจ้านั่นแหละ นางตัวดี ตายซะเถอะ ลิเดียทำตาวาวโรด ย่างสามขุมเข้าไปหาแคซิโอเปีย ตั้งใจจะฆ่าปิดปาก เพราะข้าหมายความว่าไง เจ้าเป็นหัวขโมย เจ้าฆ่าเจ้าซับตาย แล้วข้าไปเกี่ยวอะไรด้วย แคซิโอเปียถอยกรูด มองมีดเปื้อนเลือดในมือคู่กรณีอย่างเสียวไส้ เกี่ยวสิ เจ้าใช้ผลไม้นี้แย่งคนที่ข้ารักไป ข้าก็ต้องใช้สิ่งเดียวกันแย่งเขากลับมา แต่อีแกนี่เสือกมาขวาง ก็เลยต้องพบจุดจบที่มันทุเรศทุรังแบบนี้ ลิเดียหัวเราะเสียงกร้าว พลางขยับมีดหลอกล่อ หาจังหวะจ้วงแทงให้ถนัดถนัด อย่าคิดว่าข้ออ้างไร้สาระแบบนี้ จะทำให้เจ้าหลุดรอดจากคดีฆ่าคนตายได้ ทีโอกับข้าไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ แล้วข้าจะทำในสิ่งที่เจ้าปรักปรำได้อย่างไร แคซิโอเปียทั้งงงทั้งกลัว ถอยไปเถียงไป อีโง่ ลูกของอีแกเนี่ยเป็นได้แค่ควายให้ข้าสนตะพายเล่นเท่านั้น ข้าไม่ลงทุนลงแรงทำขนาดนี้เพื่อควายตัวหนึ่งแน่นอน ลิเดียตวาดแวด ขยับดักหน้าดักหลัง จะฆ่าศัตรูหัวใจให้ได้ ถ้าไม่ใช่ทีโอแล้วคนคนนั้นเป็นใคร บอกมาสิ แคซิโอเปียงงเป็นสองเท่า แต่เคลื่อนที่ตลอดไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง เก็บไว้ถามยมพบาลในนรกเถอะ ลิเดียตัดบท แล้วกระโจนเข้าไปจ้วงแทงในระยะประชิด แคซิโอเปียผวาหลบคมมีดได้หวุดหวิด แต่เสียการทรงตัวเกือบจะล้มลงกับพื้น ลิเดียได้โอกาสเงื้อมีดสุดแขน กะจะกะซวกให้มิดด้าม หยุดเดี๋ยวนี้นะ เสียงตวาดของบุรุษผู้หนึ่ง ทำให้นางฆาตกรต้องชะงักมีดค้างหันขวาไปมอง พอเห็นเจ้าของเสียง ลิเดียก็ตกใจหน้าถอดสี องค์ชายใหญ่ นางอุทานในลำคอ แล้ววิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีไปแบบไม่คิดชีวิต โอไรออนวิ่งพล่านตามหาแคซิโอเปียกับคาเทอริน่าไปทั่วทั้งเมือง แต่ไม่พบคนไม่พบศพหรือเบาะแสอะไรเลย องค์ชายใหญ่กลัดกลุ้มแทบเป็นบ้า ถ้าแคซิโอเปียเป็นอะไรไปจริงๆ แล้วเขาจะอยู่ต่อไปได้ยังไง ถึงความสัมพันธ์เปลือกนอก จะเป็นแค่เพื่อน แต่แก่นแท้ในส่วนลึกเขาหลงรักผู้หญิงคนนี้สุดหัวใจ ทั้งๆที่รู้ว่าพระบิดาไม่ยอมให้แต่งกับชนชาติศัตรู แต่เขาก็ตัดใจจากนางไม่ได้ บางครั้งถึงกับคิดจะทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ที่ค้ำคออยู่ ไปสร้างครอบครัวกับนางในที่สงบสงบอย่างสามัญชนคนธรรมดา ความฝันเขาจะเป็นจริงหรือไม่ เรื่องระหว่างเขากับนางจะลงเอยอย่างไร มันเป็นเรื่องของอนาคต สิ่งสำคัญตอนนี้คือต้องหานางกับคาเทอริน่าให้เจอซะก่อน โอไรออนเข้าไปค้นหาทุกตรอกซอกซอย ถามทุกคนที่พบเห็น ทำอยู่แบบนี้ไม่หยุดไม่หย่อนตั้งแต่บ่ายยันค่ำ สุดท้ายก็เดินคอตกมานั่งท้อแท้อยู่บนเก้าอี้สาธารณะหน้าเทวสถานประจำเมือง คนสิ้นหวังส่วนใหญ่มักจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ชายใหญ่ก็เช่นกัน เขามองไปที่วิหาร แล้วลุกขึ้นเดินเข้าไปข้างใน เพื่อสวดมนต์อ้อนวอนให้เทพเจ้าช่วยเหลือ พอถึงแท่นบูชา โอไรออนก็คุกเข่าลงเบื้องหน้าเทพอูรานอสเทวรูปองค์ประธาน แล้วสวดมนต์ขอพร ขอให้เบื้องบนช่วยปกป้องคุ้มครองคนที่เขารัก และดลบันดาลให้ได้พบกันเร็วๆ เมื่อเสร็จกิจแล้ว โอไรออนก็กราบลาและจะจากไป แต่เสียงกรีดร้องของแคซิโอเปียดังขึ้นมาพอดี โอไรออนวิ่งหน้าตื่นไปตามเสียง กระทั่งไปพบคนรักของเขากำลังจะถูกลีเดียสังหาร หนุ่มสาวทั้งสองไม่สนใจนางมารร้ายที่หนีไป ต่างโผล่เข้าไปกอดกันแน่นด้วยความปลาบปลื้มยินดี ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ